ครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่องรองปลากัดลายธงชาตินะครับนะก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยชาวปลากัดลายธงชาติ หรือ คนที่เล่นปลากัดนะครับ ตอนนี้ก็หลายๆท่านก็เริ่มพัฒนาสายพันธุ์กันไปเยอะ วันนี้ผมก็เลยมานำเสนอให้กับสมาชิกที่กำลังกดติดตามช่อง YouTube ผมรองปลากัดลายธงชาตินะครับ ก็ ผมก็เลยได้รัดปลาไว้ประมาณสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าบ่อนะครับนะก็รัดไว้ห้าครอกแล้วกันง่ายๆเลย ก็ กระทบหนาวนิดนึงเมื่อเช้าที่บ้าน วันนี้ก็ลมเย็นๆมา ก็แต่ปลาผมก็รัดไปแล้ว ก็คือออกเป็นตัวเป็นหมัดหมาแล้วก็ว่ายน้ำเรียบร้อยแตกจากฟองแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา ทำลงใส่บ่อ เพื่ออนุบาลปลานะครับ ก็พื้นที่ท่านใดที่ชอบสายปลากัดธงชาติ หรือปลาแฟนซีก็แนะนำเข้ามาได้ที่บ้านผมเอง นี่ก็จะพาไปไปครับที่บ้านผมเองนี่มีทุกบ่อนะ ทุกบ่อจะมีหมดเลยนี่ผมจะดูนี่จะเป็นปลา เพิ่งออกมาได้ประมาณไม่เท่าไหร่นะครับนี่ นะครับอ่าเห็นนะผมจะขอให้ดู อ่า ชุดนี้ก็จะเป็นชุดอนุบาล เพิ่งออกมาเลยอันนี้จะเป็นชุดแรก อ่านี่จะเป็นชุดแรกนะครับ เริ่มโตกันละนะครับ เริ่ม เริ่มว่ายน้ำเก่งแล้วนะอ่าไซส์หัวไม่ขีดละง่ายๆเลยไซส์หัวไม่ขีดก็รอดละ อ่าพ่อแม่พันธุ์เราก็เอาออก นี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง นะครับนี่ อย่างอื่นเราเราต้องเตรียมน้ำ เตรียมน้ำอะไรบ้างก็จะเป็นน้ำนะครับน้ำที่ผ่านคลอรีนก็ได้ หรือไม่ผ่านคลอรีนก็ได้ หรือจะเป็นน้ำที่เราใส่ไว้ในถังแบบนี้ เห็นไหมครับ เราจะใส่ถังแบบนี้แล้วก็ เราก็มาใส่ภาชนะที่เราจะเลี้ยงเพื่อจะแยกมาจากกล่องโฟมที่เรารัดปลาไว้ปลาอยู่ในนี้นะแล้วก็นี่คือน้ำก็ใส่เกลือ ใส่หูฟางไว้นะครับ เพื่อจะให้เขาปรับ แล้วก็ปลาบางตัวก็จะมาซ่อนอยู่ในเนี้ยนะครับ อยู่ในนี้เลย ง่ายๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่เลยก็จะเป็นสายลายธงชาติผมเอง นี่ครับนี่ครับนี่ นี่พ่อยังเลี้ยงอยู่นะ เห็นไหมครับนี่จะเป็นแบบนี้ เยอะไม่เยอะเดี๋ยวเราดูกันนะครับ แต่เราก็ทิ้งไว้ตรงนี้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้เราปล่อยไปเลย ก่อนเราจะปล่อยแล้วก็อุณหภูมิน้ำนิดนึงกับปลาเรา อ่าน้ำน่าจะวัดค่าได้ประมาณเดียวกันแล้ว อ่าพ่อน่าจะห่วงนิดนึงนะพ่อน่าจะห่วงนิดนึงอ่า เรามาดูกัน เราก็เอียงนะครับ เราก็เอียงง่ายๆเลย อ่าสมาชิกใหม่คนดูนะสมาชิกใหม่คนดูแล้วเราก็ปล่อยปลานะครับนะให้เขาลงไป แต่น้ำมันจะดันขึ้นมาเอง นะครับปลาจะลงไปอยู่ในนี้ เห็นไหมครับ พ่อแม่ อ่า เห็นไหมครับเราก็จะปล่อยไว้ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยเราก็ดันไว้ ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ปล่อยไปเลย เห็นไหมครับง่ายๆอุณหภูมิเราก็วัดค่าไว้แล้ว นี่เราก็ สัดน้ำลงหน่อยเพื่อจะให้เผื่อมีลูกปลาอยู่อีกหน่อย เผื่อติดด้วยกล่องโฟมจะได้ไม่เสียโอกาส นี่ครับเราก็ปล่อยไว้เลย หลังจากตรงนี้ไปเราห้ามมาดูเลยนะเราปล่อยไปเลยประมาณสัก วันนี้หรือพรุ่งนี้ได้เลย อ่าพ่อพ่อพ่อจะตรวจสอบหมดทั้งทั้งรัง ว่า มีภัยไหมต่างๆนานาแล้ว พ่อตัวตัวไหนเก่งนะจะทำวอร์ดไว้ให้อีก จะทำวอร์ดให้ลูกปลาไว้เพื่อบางตัวที่ยังไม่ว่ายน้ำไม่เก่งนะก็จะอมขึ้นมาใส่ในวอร์ด อ่าสมาชิกใหม่คนรู้นะ นี่ผมก็เลยปล่อยไปละอ่ะโอเคนะเดี๋ยวผมจะปิดฝาแบบนี้ ฝาทำยังไงเราก็เจาะนี่เลยง่ายๆนี่นะครับง่ายๆแล้วก็เจาะรูไว้เงี้ย เพื่อ กัน หลายๆอย่างอ่าเราก็ปิดได้เลย นะครับเนี่ยปิดได้เลยอย่างนี้ ครับนี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมหากล่องไซส์เขาก่อน กล่องไซส์เขาน่าจะเป็นไซส์นี้แน่เลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าใช่เลยไซส์เขา นี่คือไซส์ของเขาแล้วก็ปิดไปเลยครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเพราะตอนนี้ตัว ตัวพ่อเขาจะ ดูเองเราจะดูเองว่าเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะหาเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะหาตาม ก่อวอร์ดแล้วอ่ะมาบอร์ดที่สอง ที่บ้านทำสายไหนบ้างผมก็จะเป็นลายธงชาตินะลายธงชาติสักแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้ก็เริ่มมาเป็นนี่ละ อ่ามีโม่กาเล็กซี่ง่ายๆเลย เห็นครับลูกก็ได้เยอะนิดนึง ตัวเมียต้องพร้อมนิดนึงนะตัวเมียต้องพร้อมเห็นไหมครับเนี่ยตัวเมีย ลูกจะเต็มเยอะ ถ้าตัวเมียพร้อมตัวผู้พร้อมรัดกันดีลูกจะได้เยอะนะนี่นะครับลูกจะได้เยอะ อ่ะผมจะเทแล้วนะครับ เพราะปลาเนี่ยผมฟักไว้พร้อมกันไล่ไล่น้ำพร้อมกันแล้วก็ใส่พร้อมกันอุณหภูมิพร้อมกันเราเทได้เลย เรามีโอกาสเทแค่เดียวนะครับเห็นไหมครับเนี่ยลูกปลาจะเยอะมากเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าตัวเมียพร้อมนะถ้าตัวเมียพร้อมเห็นไหมครับเนี่ยรัด เยอะได้ได้เยอะนะครับเราเราได้มีโอกาสเยอะมาก อ่า โอเคนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ว่าเยอะไม่เยอะเดี๋ยวเราให้ดู ดูนะครับนี่ตัวผู้ ตัวผู้ก็จะ หา เห็นไหมครับเนี่ย เจอเต็มเลยอ่ะเราก็หาฝาเหมือนเดิม หาภาชนะเราเหมือนเดิมที่ใช่ฝาของเขาแล้วกัน ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นฝานี้ เพราะมันเป็นถังเล็กกับถังใหญ่ผมอ่าฝาใหญ่ใหญ่ ชุดนี้จะปิดไว้ก่อนนะห้ามเปิดเลยนะ ชุดนี้เปิดได้แล้วเพราะว่าไม่มีพ่อแล้วเราเอาออกมาแล้วนะครับ ผมจะไล่ฝาก่อนเพราะว่าชุดนี้ต้องต้องรีบปิดฝาด้วย ไม่ปิดฝาไม่ได้เลยพี่เพราะว่าพ่อจะตกใจลูกว่ามีภัย อ่ะปิดไปแล้วเรียบร้อย อ่ะเรามาบ่อที่สามเลย บ่อที่สามเหมือนเดิมอุณหภูมิเราไม่ต้องวัดละ เพราะว่าอุณหภูมิเราพอดีแล้วนี่จะเป็นสายนี่เหมือนเดิม พ่อสวยนะเพราะตอนนี้พ่ออยู่ในกล่องโฟมจะถอดสีนะ อ่า แล้วสมาชิกหลายท่านถามผมว่า รัดแล้วกี่วันถึงจะลงได้ประมาณสี่ห้าวันลงลงได้แล้วครับพี่สี่ห้าวันประมาณสี่ห้าวันเนี่ยก็ลงได้แล้ว ประมาณสี่ห้าวันเนี่ยเราก็ จับ มาลงแล้วเพราะว่าปลา ดูง่ายๆพี่ปลาแยกจากออกกล่องกล่องโฟเออเขาเรียกว่าโฟเออเขาเรียกว่าโฟเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมเรียกไม่ถูกนะเขาเรียกว่าเนี่ย เขาเรียกว่าไอเนี่ยครับ ฟองอากาศของปลาครับผม อืม โอเค เป็นวอร์ดนะครับผมประมาณวอร์ดอ่ะ อืม ประมาณวอร์ดนะครับ ง่ายๆเลยประมาณวอร์ด แล้วปลาก็จะรัดของเขาเองอัตโนมัติของเขาอยู่แล้วเราก็ ปิดฝาอย่างเดียว อ่า มาบอกต่อไป สมาชิกท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วย นี่นี่จะเป็นลายธงชาติผมจะทำตอนนี้ผมเริ่มขยายมาทำเป็น สอง สองสายพันธุ์แล้วนะจะเป็นลายธงชาติสายหนึ่งแล้วก็ มีโม่กาแล็กซี่นะครับง่ายๆเลย เพราะว่าเราก็ได้มีการพัฒนาแล้วเพราะว่าทีแรกเราก็เล่นสายเดียว ตอนนั้นเราเล่นสายเดียวเราก็ยังไม่เก่งตอนนี้เราเริ่มพัฒนาได้เยอะขึ้น พัฒนาเยอะขึ้นก็ ธรรมชาตินะครับที่เราจะได้ลูกติดเร็ว บอกต่อไปเลย แป๊บนึงนะ ต้องปิดพี่ไม่ปิดไม่ได้เลยครับ ต้องปิดจริงๆ ถ้าไม่ปิดงานเข้าเลย อ่ะมาบ่อสุดท้าย บ่อสุดท้ายนะครับ น้ำเย็น <laughs> อ่ะ บ่อสุดท้ายก็จะเป็นเหมือนเดิม ลายธงชาติเหมือนเดิม ก็ผมบอกแล้วที่บ้านผมประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นลายธงชาติทั้งนั้น ทุกอย่างก็ลงไปเป็นที่เรียบร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ดูก่อนกล่องแค่กล่องโฟมเปล่า ไม่น่าใช่ ไฟเขาจะใหญ่กว่าเพราะกล่องโฟมซื้อมากันไม่ตรง นะครับนี่เลย อย่างเราก็ปิดไว้เลย ปล่อยเขาไปเลยนะครับปล่อยไปเลยเนี่ย ใช้เวลาหนึ่งวันหรือพรุ่งนี้ก็ได้ พรุ่งนี้เราก็เตรียมตัวเข้ามาที่จะให้อาหาร มื้อแรกของเขาเลยต้องเป็นลายแดง ลายแดงที่เราได้มาก็ใส่ไปเลยประมาณสักช้อนหนึ่ง เพราะปลาตัวเล็กยังไม่กินเพราะเขายังรู้รู้รู้การกินไม่ได้ ก็ใช้เวลาประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับเขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งนี้ที่เขาต้องกินจะเป็นยังไง นะครับก็พี่ๆท่านใดที่ชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะช่องรองปลากัดลายธงชาติวันนี้ผมก็ มาบอกวิธีการทำอนุบาลปลา วันนี้ผมรองปลากัดลายธงชาติต้องขอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้เรื่อยๆนะครับ ครับ